กับในวาระ ครบ สี่สิบ ปีของรุ่น ก็รู้สึก ทั้งดีใจทั้งใจหาย ดีใจก็คือว่าดีใจที่เรายังแข็งแรงยังมีชีวิต เราอยู่ในสภาพปกติ ใจหายก็คือ มันเร็ว ชีวิตเดินทางมา จนถึงวันนี้ ส่วนใหญ่ก็ หกสิบ บวกลบกันไม่กี่ปี อันนี้ก็คือ ได้พบเห็นได้เรียนรู้ มองเห็น อะไรต่างๆมา เวลาจากนี้ไป ก็เหลือน้อยลง ฉะนั้น จะดำรงตนยังไงดี บางคนเพื่อนบางคนไม่ค่อยได้ ออกสังคม ซึ่งก็ตรงข้ามกับ ที่ผมปฏิบัติอยู่ ผมเองผมก็ต่างจากคนอื่น ผมจะมีสังคมทำงานการกุศลมา ตลอด จนถึงสัก สองปีที่ผ่านมาสองปีก็เริ่ม จะหลีกสังคมละ แต่ก็คิดถึงเพื่อน เพื่อนหลายๆคนที่เรา อยากจะพบอยากจะเห็น มีเพื่อนอีกหลายคนที่ ไม่ค่อยได้มางานสังสรรค์ไม่มาเจอกัน เพื่อนเหล่านั้น อันที่จริง ยังไม่รู้บางคนเราอาจจะติดต่อเขาไม่ได้แต่บางคนเขาอาจจะมีความคิด ที่มีความไม่มั่นใจ ถ้าเราสามารถ ติดต่อเขาแล้วก็ทำให้เขามองเห็นว่าการที่มีโอกาสได้ เดินทางมาถึงถึงวันนี้ชีวิตนะฮะ ก็น่าจะใช้ประโยชน์ แล้วก็ได้มาคบกับเพื่อน ในวาระช่วงหลังเนี่ยมันก็จะเป็น ช่วงเวลาของ ความจริงใจที่มีต่อกันอีกครั้งหนึ่ง ตลอดช่วงเวลาถ้ายังไม่หกสิบนะฮะคือสังคมเราส่วนมากเราจะ กำหนดไว้ที่อายุหกสิบว่าเกษียณ ตราบใดถ้ายังมีภาระมีหน้าที่การงานอยู่ ก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นตัวที่ทำให้เราจะต้อง เอ่อ ต้องวางตัวต้อง รับภาระ ด้านอื่นๆแต่ถ้าภาระตัวนี้หมดไป มันก็มีความอิสระ ก็คิดถึงตัวเองคิดถึงเพื่อนคิดถึงเวลาที่จะให้กับสิ่งที่เรา เคยมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน ฉะนั้นก็อยากจะ ใช้โอกาสนี้สื่อไปถึงเพื่อน เพื่อนบางคนที่ยังทำงานอยู่ โดยเฉพาะรับราชการก็ อยากจะให้รู้ว่าก็ต้องเตรียมตัว เตรียมใจ ว่าถ้าเกษียณวันหนึ่งเกษียณแล้วเนี่ย เราจะลงเราจะเดินมาเจอกับเพื่อนได้อย่าง อย่างสง่าอย่าง ภาคภูมิใจได้อย่างไร เพราะในขณะที่ทำงานรับราชการหรืออะไรบางที เพื่อนก็อาจจะไม่รู้ความเหมาะสม ไปพบไปหา บางทีคำพูด ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ทำให้กระทบความรู้สึก จากที่มีความรู้สึก อาจจะไม่ดีก็ทำให้ ไปถึง การที่ มีความ ไม่ไม่สบายใจไม่ไม่อยากมาร่วมงาน ไม่อยากเจอหน้าเพื่อนคนนั้นคนนี้ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องมายาทั้งนั้น เรื่องจริงก็คือว่าชีวิตเราเดินมาจนถึงวันนี้เราจะเดินต่อไปเราก็ควรจะ ทำให้มัน มีความสุข ความสุขในช่วงสุดท้ายของชีวิต สำหรับผมเอง ผมเองก็ ทำงานสังคมมาตลอด เมื่อเราทำงานสังคมเราถือว่าเราให้ เรามีความสุข ไม่ใช่ไม่มีมีนะฮะแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วก็มองเห็นว่าเอ๊ะมัน หกสิบแล้วเนี่ยเราคงจะต้อง ประเมินแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็วางแผนของตัวเองว่าจะไปยังไง อันนี้ก็คือความในใจของผม ถ้าถามว่า ทำไมถึงมา อาสามา จัดงาน ชักชวนให้เพื่อนๆมาสังสรรค์กันมา ย้อนไปถึงในคราวเริ่มต้น เอ่อเรารู้สึกเราจะเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยสาม ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง นี่ประมาณนี้ มาจนถึงเดี๋ยวนี้ก็เป็นปีที่ยี่สิบแปดนะ เราก็คิดว่าในช่วงนั้นที่ผมรับเป็นประธานสมัยที่หนึ่งเนี่ย ก็เพราะมองว่าเรา จบมาแล้วเราไปทำงาน เราคิดถึงกัน เราอยากมีโอกาส มาอัปเดต ว่าเพื่อนแต่ละคนหลังจากจบมาแล้ว แปดปีในขณะนั้นนะ แต่ละท่านไปทำงานอะไรกันบ้าง มีอะไรที่เราจะ แลกเปลี่ยน หรือประสานงานกันในในอันที่จะทำให้งานที่แต่ละคนเนี่ยมีอยู่ได้มีโอกาส ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยตามสมควรนะ ก็ก็เป็นเรื่องที่มีความคิดอย่างนั้นทำให้ ออกมาเป็นตัวรวบรวมเพื่อน และงานของเพื่อนเนี่ย มีแต่เสียสละ ถ้าเสียสละ ทำอะไรให้กับเพื่อนแล้วเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเราทำไปแล้วมีความสุข ซึ่งสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆทำแล้วก็มีความสุขในการที่จะทำให้เพื่อน ก็พยายามตาม เพื่อนให้เจอ ไปอยู่ที่ไหน แล้วมีที่อยู่มีอะไรซึ่งเป็นพื้นฐานข้อมูลทางทะเบียนเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญที่สุด เมื่อรวบรวมได้เราก็ มาเจอกันมาเจอกัน สิ่งที่เราคิด ขึ้นมาได้ในขณะนั้นว่าเราเจอกันเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงที่มา ก็คือสถาบัน เรามีสถาบันธรรมศาสตร์เหลืองแดงซึ่งเรา มีความผูกพันเราลืมไม่ได้ถ้าไม่มีสถาบันเราก็ไม่มาเจอกัน ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำให้กับสถาบันนั่นก็คือวัตถุประสงค์ข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งก็ต้องนึกถึงครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ที่เคยสอนเรามาประสิทธิ์ประสาทให้ความรู้เรา เราก็อยาก พบอาจารย์จะทำยังไงก็เลยปรึกษากับเพื่อนๆว่าเราควรจะต้องทำพิธีไหว้ครู คารวะอาจารย์ ก็มันก็เป็นจุด ซึ่งสามารถรวบรวมดึงเอาเพื่อนๆมา เพราะวัตถุประสงค์หลายหลายวัตถุประสงค์ ก็มันก็หลากหลายความคิดของแต่ละคนก็เป็นคนละอย่าง ในสมัยแรกเนี่ย ที่เป็นประธานก็ยอมรับว่า ทำไปด้วยความ เสียสละเพราะในขณะนั้นการทำงานของแต่ละท่านยังไม่ค่อย มั่นคง ผ่านมาบางคน ไม่กี่ปีก็ถือว่ามั่นคงแต่สำหรับสำหรับผมเองนั้น เราก็มีความอิสระอยู่เพราะว่าเป็นทนายความ ความอิสระของเรามันก็มีเยอะเราก็ทำให้เพื่อนๆได้ ก็ไปสืบเสาะหาเพื่อนหายเพื่อน ที่อยู่ที่ ไกลๆแล้วรวบรวมมาเมื่อรวบรวมได้ก็สามารถ จัดงานมาพบกันทุกคนก็ดีใจเป็นการพบกันหลังจาก ที่เราต่างคนต่างออกจากบ้านตัวเองร่วมกันไปทำงานทำการแล้วก็มาเจอกัน นั่นเป็นการเริ่มต้น พอเริ่มต้นแล้วเราก็คิดว่าจะต้อง มีการดำเนินการต่อไป ใครที่เป็นกรรมการในการเริ่มต้น ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวเราก็ต้องพยายามช่วยเขา ช่วยที่จะให้เขาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเมื่อครบยี่สิบปีก็มีเพื่อนมารับ ยี่สิบปีของการเข้ามาเป็นนิติศาสตร์ รุ่นนะฮะ คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถัดจากนั้นอีกสิบปี ก็ก็มาถึงเมื่อสิบปีที่แล้วก็สามสิบปี ของรุ่นผมก็มาเป็นประธานในอีกสมัยหนึ่งเพราะมองว่า เอ่อ ถ้าเราเอาสามสิบปีเป็นตัวตั้งอย่างเดียวไม่พอ เพราะมัน เพื่อนล้างล่าลางกันไปเยอะนะเพราะว่า เราจะทำยังไงพื้นฐานของการ ที่เราจะติดต่อกันได้ทั่วถึงเนี่ยก็อาศัยข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลเรื่องของงานทะเบียน ทะเบียนว่าใครมีข้อมูลอยู่ที่ไหนทำงานเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะ แล้วก็ข่าวสารจะต้องสื่อกันให้ถึงถึง ก็เลยมีการจัดทำกิจกรรม เมื่อสิบปีที่แล้วตอนผมเป็นประธานรุ่นเนี่ยรู้สึกผมค่อนข้างจะ ทำงานด้วยจิตใจที่คิดว่า เราต้องมีความบ้า เหมือนกับคราวนี้ คราวนี้ก็ต้องยกย่องให้เครดิตท่านบุญส่งกุลกุลบุปผานะฮะ ก็ก็เป็นคนที่มีสปิริตทำงานให้รุ่นนี่ต้องมีสปิริตต้องมีความเสียสละ แล้วเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยผมก็คิด แต่เพียงเท่านี้แล้วก็มุ่งมั่น สิ่งที่ทำให้สำเร็จและมีกำลังใจก็คือเมื่อเราได้พบเพื่อนที่หายไป พบคนหนึ่งมันก็ทำให้เรามีกำลังใจเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แม้แต่เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ ในคราวนั้น เราก็โดยเฉพาะตัวผมก็มุ่งมั่นไปตาม ไปตามหาเพื่อนจนเอาเพื่อนเขามามาร่วมงาน มันเป็นความสุขที่บอกไม่ถูก ที่เราไปตามเอาเพื่อนไกลๆมาแต่บางครั้งจะมองผ่านไปเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย เราลืมคิดไป จะมาถ้าลืมคิดไปตรงนี้มันก็จะทำให้ เพื่อนเขาจะมอง แตกต่างออกไปว่าให้ความสำคัญคนนั้นคนนี้ ในการทำงาน มันมีคำพูดอยู่ประโยคหนึ่งที่ผมได้มาจากผู้ใหญ่ ผมชอบมากเลยคือ ท่านอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ท่านให้คำพูดอยู่ประโยคหนึ่งว่า after all you have to deal with men บอกในที่สุดคุณจะต้องเจอกับผู้คน ถ้าคุณยิ่งทำงานกับคนยิ่งมากขึ้นคุณจะยิ่งปวดหัวเยอะขึ้น อันนี้อันนี้ถ้าเผื่อใครเป็นผู้นำใครเป็น บุคคลสำคัญเบอร์หนึ่งเนี่ย จะต้องศึกษาไว้มันจะเป็นประโยชน์กับคุณ ในการผูกใจลูกน้องผูกใจเพื่อนฝูง ความพึงพอใจของแต่ละคนมันหลากหลาย ฉะนั้นความเป็นเพื่อนนี่ต้องแยก แยกออกจากผลประโยชน์ผลประโยชน์นี่ต้องเอาออกไป แล้วก็เรื่องของความเป็นเพื่อนเนี่ย มันมาด้วยความจริงใจ ผมมีอีกประโยคหนึ่งที่พูดอยู่เสมอว่า เพื่อนคือบุคคลที่ปากกับใจตรงกัน มันต้องตรงกันจริงๆมันถึงจะคบกันได้แล้วก็อยู่กันได้ยืด